เกิดเหตุเพลิงไหม้ทาวน์เฮาส์2ชั้นใจกลางเมืองราชบุรีนะคะก็หวิดวอดทั้งหลังค่ะแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่นั้นสกัดเพลิงเอาไว้ได้ทันคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 26 กันยายน 2554 พันตำรวจโทพงศกร เขมราช สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่าเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ทาวน์เฮาส์2ชั้น เลขที่ 1 ถนนสมบูรณ์กุล ซอย 2 ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี หลังจากรับแจ้งเหตุแล้วจึงรีบประสานไปยังรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองราชบุรี และเทศบาลใกล้เคียงรีบมาสกัดเปลวเพลิงก่อนที่จะลุกลามไปยังจุดอื่น ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รีบระดมกำลังช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิง เข้าไปที่บริเวณชั้นหนึ่งของทาวน์เฮาส์ซึ่งเป็นจุดต้นเพลิง จากนั้นนางสมานันท์เหล่าวานิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เดินทางมาดูในที่เกิดเหตุครั้งนี้ด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างเต็มที่ เนื่องจากหวั่นว่าจะลุกลามไปไหม้กับทาวน์เฮาส์หลังอื่นๆที่อยู่ติดกันโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีจึงสามารถสกัดเพลิงเอาไว้ได้ ด้านนางอภิรัตน์พงหาอายุ 54 ปีเจ้าของทาวน์เฮาส์หลังที่เกิดเหตุเปิดเผยด้วยอาการตกตะลึงว่าตนเองนั้นมีอาชีพเป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรี ส่วนทาวน์เฮาส์หลังเกิดเหตุได้เช่าเอาไว้เพื่อพักอาศัย ภายในบ้านเก็บข้าวของเช่นเสื้อผ้าหนังสืออุปกรณ์การเรียนการสอนและเครื่องใช้ต่างๆ ส่วนทรัพย์สินที่ถูกเพลิงไหม้เสียหายคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทด้านพันตำรวจโทพงศกรเขมราชสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีกล่าวว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบ้านหลังดังกล่าวไม่มีผู้อยู่อาศัยภายในบ้านขณะเกิดเหตุส่วนต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านคาดว่าสาเหตุไฟไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนเจ้าของบ้านเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป
อายุ 54ค่ะ แล้วตอนนี้เดินเอามีโทรศัพท์